เนี่ยนะครับเป็นการมาเมืองไทยครั้งที่สองนะครับแต่ว่าการมาร่วมงาน Japan Expo Thailand เนี่ยมาเป็นครั้งแรกนะครับ ต่อมารู้สึกเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับครบรอบ สิบ ปีนะครับงานรู้สึกงานนี้เป็นยังไงบ้างงาน Japan Expo Thailand ครบรอบ สิบ ปีนะครับมา今回はえーと Japan Expo のじゅっしゅうねん迎えたということで、そのあの感想をちょっと教えていただけますでしょうか。まあちょっと今のなんていうんですかね、イベントの雰囲気などとか、うん。
ジャパンエキスポじゅっしゅうねんの記念の時に、
うん。
えー、お琴の演奏で来れたこととても嬉しいです。
うん。
そして日本が好きなタイの方がたくさんいることがとてもびっくりしました。
うん。ก็ดีใจมากเลยนะครับที่ได้มีโอกาสมาครบรอบ สิบ ปีงาน Japan Expo Thailand พอดีเลยนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้มางานนี้แล้วได้เห็นคนไทยนะครับที่ชื่นชอบเอ่อเกี่ยวกับญี่ปุ่นความเป็นญี่ปุ่นต่างๆมากมายก็ได้เห็นมีคนมาที่งานมากมายไปหมดเลยนะครับタイ料理食べましたか
はい、食べました。
あなどんなあのメニュー好きなメニューありますか
パッタイ。
あผัดไทยอาหารที่ชื่นชอบนะครับก็มีผัดไทยนะครับชอบผัดไทยあの食べあの見に行きたいところなどとかありますかあの観光に行きたいとか
あの、ピン、
まだタイでやりたいとか
タイでピンクの象の
ああ
ところに行ってみたいなと思ってます。
ピンクの像のところうーんอยากไปอ่าเยี่ยมชมช้างนะครับเขาบอกเป็นช้างต้องเป็นช้างสีชมพูด้วยนะครับไม่แน่ใจที่ไหนนะครับแต่น่าจะไปเห็นจากข่าวมาอะไรสักอย่างนะเป็นช้างสีชมพูน่าจะเป็นช้างเผือกกันนั่นเองนะครับก็คงคงจะไม่เชิงสีชมพูขนาดนั้นนะแต่ว่าทีนี้ใช้คำว่าพิงค์โนโซก็คือเป็นช้างสีชมพูนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับอืม今回まあこれこんえっとこれは何というあのおこおことですよね。
はい、ことです。
うんうんเครื่องดนตรีอันนี้นะครับเรียกว่าในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าโอโคโตะนะครับอืม難しいですかね。あの、何ですかね。その勉強というか、まあ、練習などとか。
たくさん練習した中で、僕はアニメの曲をこの伝統楽器で
うん。うーん。ตัวเพลงที่เขาเล่นเนี่ยนะครับเอ่อจริงๆเครื่องดนตรีเนี้ยตัวโอโคโตะเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีโบราณนะครับแต่ว่าเขาเอามาเล่นเอ่อเพลงที่เป็นเอ่อเพลงของอนิเมะนะครับก็เป็นการ
弾いてます。
mix กันให้เอ่อกับของเขาเรียกอะไรนะเครื่องดนตรีโบราณกับเพลงที่เป็นอนิเมะสมัยปัจจุบันนั่นเองมาということをミックスしたえー、というか、まあ、あの古い、まあ、あの伝統的なあの音あ楽器なんですけれども、でアニメのあの曲を弾いてたっていうことですよね。
はい、そうです。
ครับあの皆さんにいあの伝えたいことはありますか？あの皆さん、あファンファンへのメッセージなどとか。うん。
このお琴っていう楽器、とても簡単に弾ける楽器で、
うん。
この爪を
うん。
はめるだけで音が出ます。
うん。เขาบอกว่าเอ่อเครื่องดนตรีโอโคโตะเนี่ยนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นง่ายมากเลยเพียงแค่ดีดนิ้วตรืดไปเนี่ยเอ่อก็เสียงก็ออกแล้วนะครับแต่ส่วนตัวล่ามเองเนี่ยมองว่ายากมากนะครับ <laughs> แต่ว่าอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับเขาว่าง่ายยังไงอ่ะลองให้เขาโชว์ดูนะครับให้
こう。
โอ้โห簡単そうかか簡単に見えますけど、でも実はそうではなさそうですね。
そうですね。
うん。
そういう、あの、アニメ曲とか意外とテンポが速いので、
うん。
それを工夫して
うん。
皆さんが日本の伝統楽器に興味持ってもらえるように、今日はたくさん、えー曲を弾きます。
คือมันดูเอ่อเหมือนง่ายๆนะครับ จริงๆเราอ่ะมองเขาว่ามองว่าง่ายแต่เราอ่ะจะมองว่ายากนะครับ แล้วก็ความเอ่อจุดที่ยากนิดนึงของการเล่นเพลงอนิเมะเนี่ยก็คือเอ่อตัวเอ่อเขาเรียกอะไรนะจังหวะของเพลงเนี่ยครับมันเร็วมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเล่นโอโคโตะให้เร็วแบบเอ่อเพลงอนิเมะได้เนี่ยก็ยากเหมือนกันนะครับちょっとまああの何ですかねちょっともう少しあの弾いてもらえますかね。
あ、じゃあ、
うんじゃあ
トトロの曲弾きます。
เออเออเดี๋ยวเขาจะขออนุญาตเล่นสั้นๆให้ฟังนิดนึงนะครับเย้ありがとうございました
เพลงลูกทุ่งใช่ไหม
อะไรนะครับ
เมื่อวานเขาเล่นเพลงลูกทุ่งป่ะ
えー、昨日はあのタイのあの曲を弾いてたんじゃないですかね。
ใช่ป่ะเล่นเพลงลูกทุ่งอ่ะ
そうです。
ของหญิงลีอ่ะ ใช่ป่ะ
เพลงนี้ครับเพลงนี้เมื่อวานเล่นเพลงนี้นะครับเพลงเพลงไทย อืม
すごいよね。やってました。
เก่งมากเลยมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ฝากอะไรถึงคนไทย
まあ最後にあのもうちょっとあの皆さんへのメッセージ、まああの伝えたいこととかもしもしもうちょっとあればあのお願いします。
今回はじ初めて JAPAN EXPO に参加したんですけど、また次も来れるようにたくさんえファタイの曲も勉強して、
うんうんうん
またやってこれるようにお届けしたいと思います。そして、えー日本とタイがもっともっと音楽でも交流できるような曲も作っていきたいと思ってます。
ก็ครั้งนี้แม้ว่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่มาร่วมงาน Japan Expo นะครับแต่จากนี้ไปเนี่ยก็จะพยายามเรียนรู้เพลงไทยให้มากขึ้น แล้วก็จะมาลองเล่นโอโคโตะด้วยเพลงเอ่อเอ่อเล่นเพลงไทยด้วยโอโคโตะนะครับแล้วก็อยากจะให้มีความสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสมางาน Japan Expo Thailand ในปีหน้าต่อๆไปอีกนะครับขอบคุณมากเลยครับどうもありがとうございました
ありがとうございました。なんか、
insert ก่อน insert insert
อ่ะちょっと動画撮らせてください。
บอกเขา insert ก่อน
あ
後ろからもある。
あの終わったんですけれども、ちょっと皆さんがちょっと動画いろいろあのあの撮らせて
はい。
เอาภาพนิ่งก่อนนะภาพนิ่ง
いただきます。うん。まあ写真撮ります。
อันไหนยกมือนะ อันไหนยกมือ เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวน้ำฟ้าต่อนี่เลยน้ำฟ้า น้ำฟ้า น้ำฟ้าต่อนี่เลย น้ำฟ้าไม่ต้องใช้ได้ น้องจะพี่สิเฮ้ยน้องอยู่กับคาเมยาวเลย แล้วน้องก็ไปเลยถูกไหม ติดเพราะว่าเลท บ่ายสามโมงพูดบ่ายสามโมงยี่สิบน้องอยู่นี่ น้องอยู่กับเรา ใช่ตอนท้ายเลยทีวีไกด์รวมก่อนแล้วก็ทีวีไกด์มาเดียว